ยิ่งกว่าในละครชมพู่เผยแล้วเวลาสายฟ้าพายุพาสาวมาหาแม่จะทำแบบนี้ ขยับตัวทำอะไรก็น่ารักน่าเอ็นดูไปซะหมดจริงๆสำหรับน้องสายฟ้าน้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของคุณแม่ชมพู่อารยา และคุณพ่อน็อตวิสรุต ปัจจุบันน้องแฝดก็อายุครบ 3 ขวบแล้วกำลังกินเก่งเมาเก่ง โตวันโตคืน นอกจากนี้ยังมีหลายๆ คนแห่เชียร์แห่ลุ้น ให้มีข่าวดีเรื่องลูกสาวมาเรื่อยๆ ซึ่งแม่ชมก็แย้มๆว่ากำลังปั๊มอยู่และมีการตั้งชื่อไว้รอแล้วด้วย ล่าสุดหม่ามี้ชมก็เผยความรู้สึกครั้งแรกครั้นเมื่อลูกๆโตเป็นหนุ่มแล้วเริ่มมีแฟนมีความรัก โดยแม่ชมบอกว่าเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ทุกคน เวลาที่ลูกพาสาวมาหาหรือทำความรู้จัก แต่พอกล้องแพนไปจริงๆบอกได้คำเดียวเลยว่าภาพแม่ผัวในละครทีวีลอยมาเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่า react คุณแม่เป็นยังไงเมื่อลูกมีแฟนลองไปดูกันเลย ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ